อ๋อ เอาว่า ว่าไง จะให้เฮียร้องเพลงให้ฟังเฮ้ย วันนี้เสียงเฮียไม่ดีเว้ยเสียงแหบมาเช้าดูไปจักมากไปหน่อย เฮ้ยแต่อาศัยปังลูกน้องเฮียมันร้องเพลงเพราะนะเว้ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยใช้ไล่เลย ฟังมั้งไหมอ่ะ ไล่ โอเคเดี๋ยวให้มันร้องให้ฟังนะ เอาว่าอีอยากฟังเพลง ผมบอกแล้วว่าลือร้องเพลงเพราะโชว์เลยโชว์เลย
ได้เฮียได้เฮีย
โอกาสเดียวดักอักแพงเลย
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
แค่ลีลาก็แดกทางแล้ว
จะอยู่อีกนานเท่า ไหร่
มันต้องอย่างไง
จะคลองโสดความสาวให้เหงาใจ
พอจับใจ
คอยใครเล่า นา
สุดยอด
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
เฮียเฮียเฮียครับเฮีย
เมื่อเรือขึ้นคานเกยท่า
เฮีย เฮียคนมาเต็มเฮีย
ใครจะมาเมียงมองไม่ไม่ตา
คนมาเต็มหน้าเลยเฮีย
เป็นวัยชรา
คนมาเต็มเฮียฟังผมดิเฮีย
งอดยานแต่งงานเถิดน้อง
เฮ้ย พอได้แล้วพอได้แล้ว
อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน
พอได้แล้ว
แล้วกลายไปยมพบาล
มึงคิดว่าเสียงมึงดีมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยพอแล้วเพิ่มโทรศัพท์ลองหมาไม่แดกในขยี้อยู่นั่นอ่ะ
เฮีย
ว่าไง
คนน่ะมาเต็มหน้าบริษัทเลย
มาสมัครร้องเพลงใช่ไหม
จะมาสมัครร้องเพลงวัยรุ่นหนุ่มสาวเพียบเลย
มาเทใช่ไหม
มาเทสก่อนไงเฮีย
ให้มันเข้ามาทีละโคง
เข้ามาเลยนะเฮ้ยไอ้จิ๊กโกนะเข้ามาเลยเฮ้ยโอ้โหเดินช้าเหลือเกิน
ดีครับเฮีย
วักดีวักดีโอ้โหสัมมาคารวะ
โอ้โห มาจะหมักร้องเพลง
อ๋อ
ก่อนที่จะร้องเพลงเนี่ยเคยทำอะไรมาก่อน
โอ้โหนี่เป็นนักกีฬา
นักกีฬากีฬาประเภทไหน
โอ้ ยิงนับเด็ก
ยิมนาสติก
ยิมนับสติก
โอ้โหไม่
ใช่ไม่ใช่
ยิมนักเด็กไง
อ๋อยิมนักกติก
โอ้
ยิมนาสติก
ไม่ได้เดี๋ยวปะเหนียวเลย
อะไร
ยินนั้นเด็กเนี่ยที่เนี่ยทำ
อ๋อ
อ๋อ
ยินนักติก
แหลมเลยใช่ใช่ใช่
แล้วนอกจากยิมนาสติกอะเล่นกีฬาอะไรแล้วอีก
โอ้โหนี่ก้ม เป็นลง
ก้ม
อ๋อ ลูกน้องตองสิทธิ์เชยฉายาก็เปลี่ยนลง
ได้
แทงสีลูก
ได้เลยพอหยิบลูกมาตั้งนี่ยืนปั๊ม เอาเว้ยนี่
พอก้มแล้วก็เป็นลม
เป็นลงไม่ได้
เป็นลม
ก้มเป็นลง
ก้มเป็นลม
โอ้โหเดี๋ยวปะเหนียวเลยก้มเป็น ลง
นั่นไงก้มเป็นลม
โอ้โห
ก้มเป็นลงหมายถึงว่าแทงลงไปเลย
อ๋อ
ก้ม